สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากคอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะพร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง Order and Chaos Online เกมออนไลน์ที่ดีที่สุดบนสมาร์ทโฟน และ ASUS In Search of Incredible
สวัสดีครับ ก็ยังอยู่ในงาน Computex Taipei 2014 นะครับ หลายๆคนบอกว่าวันแรกเนี่ยที่ได้ดูเมนบอร์ดไปไม่จุใจนะครับ ผมก็มาอีกทีหนึ่งเอามาให้ดูกันแบบเต็มๆแบบจุใจเลยอะ คือไอ้อะ <laughs> นะฮะ ก็ วันนี้อยู่ที่หน้าบูธ ASRock นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูแบบเมนบอร์ดแบบ เจาะลึกเลยเต็มๆเลยว่า ASRock เขามีอะไรมาบ้างแล้วก็มีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับในงาน เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่า bye นี่ก็อยู่ในโซนของ Gaming Series นะครับ บอร์ดก็จะเป็นสีดำแดงนะครับ ชื่อ Fatal1ty อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในเทปแรกนะฮะ จริงๆแล้วมันมีตั้งหลายซีรีส์มากนะครับ ตั้งแต่ซีรีส์แรกก็คือ FM2 นะครับ สาวก AMD ก็มีอยู่แล้วนะฮะ ไล่ขึ้นมาเนี่ย H97 ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้รับความนิยมเพราะว่าราคามันจับต้องได้นะครับสำหรับคอเกม ก็ 2 รุ่นนี้นะครับน่าจะได้รับความนิยม เพราะว่ามันเป็นตัว H97 Performance แล้วก็ H97 Killer นะครับ แตกต่างกันตรงนี้นะฮะ Intel Gigabit Ethernet อันนี้เนี่ยจะเป็นKiller E 2002นะครับ ตัวบนนะครับเป็น Z97 นะครับ ตัว Z97 Killer เนี่ยเรา unbox ไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย Z97 X Killer นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการพัฒนาภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ตัว Hard Disk Server นะครับ แล้วก็เป็น Killer E 2002นะครับ ข้อแตกต่างนะครับระหว่าง Z97 Professional กับตัว Z97 X Killer ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Quality Sound นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น Sound Core 3D นะครับ ส่วน Gigabit LAN เนี่ยตัวนี้จะเป็น Intel Gigabit Ethernet นะครับ เป็น Dual Gigabit นะครับ ก็จะมี Killer E 2002แต่ตัวเนี้ยจะเป็น Killer ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นข้อแตกต่าง 2 อันนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับขา O นะครับ ก็รู้จักกันดีในนามนิกฉีนะฮะ ก็ตัวบน ตัวนี้ครับก็จะเป็น Z97 OC Formula นะครับ ก็แน่นอนรู้จักกันดีนิกฉีนะครับ เป็นของเขา แล้วตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็คือสามารถกันน้ำได้นะครับ มีเทคโนโลยี waterproof นะครับเหมาะสำหรับคนที่ overclock แล้วเล่น LN นะครับเล่น Dry Ice เล่นอะไรเนี่ยตัวนี้สบายมากเลยนะครับรองรับได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับ ก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาก็คือ Z97M OC Formula นะครับก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับสำหรับนัก overclock ที่ต้องการแบบ ไม่ใหญ่มากนะฮะตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะครับ ก็เป็นนิกฉีเหมือนกันในตระกูล OC Formula ฮะสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ เร็วๆนี้เนี่ยน่าจะได้ดูรีวิวที่เราแน่นอน แล้วก็ได้เห็นแน่ว่ามันจะ overclock ได้ ขนาดไหนนะครับกับป๋าซอนของเรา แล้วก็ คิดว่าน่าจะ ไปที่เราเร็วสุดแน่นอนเผลอๆเนี่ยเราถือกลับไปพร้อมเราเลยนะครับเขาก็ ถือไว้ให้แล้วนะครับ โอเคนะครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งในส่วนของ Extreme Series นะครับ Extreme Series เนี่ยจริงๆเนี่ยใน Overclock เราก็ได้เห็นกันไปเยอะแล้ว ในเว็บของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Extreme 6 Extreme 4 นะครับแล้ว Extreme 3 ที่น่าสนใจก็คือนี่เลยฮะตัวนี้ครับก็เป็น X99 Extreme 6 นะฮะก็นี่เลยตามชื่อเลยนะครับ Quad Channel Memory รองรับ RAM DDR4 นะครับก็เป็น Socket LGA 2011 นะครับก็ เนี่ยชัดๆเลยดูกันเต็มๆเลยไหนใครที่ไม่เชื่อผมผมบอกว่า X99 มาจริงนะฮะขยับมาที่ Extreme 4 นะครับสำหรับ X99 Extreme 4 นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ Socket LGA 2011 นะครับรองรับ Quad Channel DDR4 เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี Hard Disk Server นะครับตัวนี้เนี่ย ต้องบอกได้เลยว่าน่าจะสักประมาณ ปลายปลายปีแหละนะครับทั้ง 2 รุ่นที่มาที่เราเนี่ยปลายปลายปีนี้น่าจะได้เจอกันนะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้นะครับเป็นExtreme 11 ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะออกมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดจากทาง ASRock นะครับในตระกูลซีรีส์ Extreme นะฮะ ในปีนี้นะครับ ASRock เขาก็มีเมนบอร์ด ออกมาใหม่เหมือนกันก็คือเป็นเมนบอร์ดที่ built in นะครับมี CPU นะครับแล้วก็เมนบอร์ดเข้าด้วยกันนะครับซึ่ง CPU ที่ใช้ก็จะเป็น Intel นะครับ Quad Core Processor นะครับตัวนี้ก็มีชื่อว่า Q 1900M นะครับก็ใช้แรมเป็น DDR3 นะครับก็เป็นเจ้าเดียวที่ใช้แรมเนี่ยเพราะว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นแรมโน้ตบุ๊กเหมือนอย่างฝั่งนี้นะครับยังไม่มีใครทำแบบนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพียงคุณมีแรมเสียบปุ๊บมีไฟใส่เข้าไปให้เขาหน่อยนะก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับหลายๆคนพอจะเดาออกหรือคุ้นๆภาพกันนะครับนั่นก็คือ Gaming PC M8 นะครับที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีขายในบ้านเรานะครับปีนี้เนี่ยทาง ASRock เขาบอกว่าเขาจะไปขายในเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับถามว่าคุณได้อะไรบ้างในเคสตัวนี้นะครับพร้อมกับดีไซน์ที่มีการจับมือกับ BMW เนี่ยนะครับ ด้านในก็จะมี Power Supply นะครับสูงสุดเต็มที่เลย600 วัตต์นะครับมีเมนบอร์ด ITX นะครับแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยคุณหาแค่ CPU หาแรมหาการ์ดจอมาเสียบก็เป็นอันว่าใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าดีไซน์มันจะออกเล็กๆ mini ITX case นะครับก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ เขาว่าจะวางขายภายในปีนี้ราคาเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณไม่น่าจะเกิน 20,000 บาทที่เขาบอกมานะครับคร่าวๆนะครับก็ติดตามกันดูสำหรับคนที่กำลังรอคอยตัว M8 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะไปบ้านเราแล้วนะฮะปีนี้ได้เจอกันแน่นอนครับผม ครับก็ปีนี้นะครับอย่างที่ได้เห็นกันนะครับ ASRock ก็มีเมนบอร์ดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับในซีรีส์ Z97 นะครับก็ถูกแบ่งออก3ซีรีส์อย่างที่เคยได้กล่าวไว้นะครับนั่นก็คือ Gaming นะครับ OC นะครับส่วนของ Overclock แล้วก็ Extreme ในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยเมนบอร์ดของ ASRock เนี่ยถ้าใครซื้อเนี่ย จะมีASRock Cloud ให้ทุกคนไปใช้งานกันนะครับมูลค่ากว่า 50 เหรียญเลยนะครับแล้วก็ทุกบอร์ดทุกซีรีส์นะครับแน่นอนว่าทุกอย่างจะไปที่ Overclock แน่นอนแล้วก็จะให้เราได้ลองทดสอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเทคโนโลยีเด็ดๆที่ทุกคนถามถึงที่อยู่ในเมนบอร์ดของ ASRock ก็คือ Hard Disk Server นะครับที่จะช่วยในการปกป้องข้อมูลของคุณนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานประหยัดพลังงานของคุณเนี่ย ก็อยู่ในบอร์ดอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณทาง ASRock นะครับที่ให้เกียรติเรามาเยี่ยมชมบูธนะครับค่อนข้างอบอุ่นนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับเดี๋ยว บูธหน้าจะมีอะไรน่าสนใจติดตามกันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ